ค่ะ สวัสดีค่ะ ตอนนี้นะคะ cutechanel อยู่ที่เมืองเงินค่ะ ริมข้างทางของเมืองเงินนะคะ เห็นบรรยากาศทะเลหมอก ยามประมาณเวลาประมาณ 11 โมงแล้วค่ะ ยังมีทะเลหมอกให้เราเห็นอยู่นะคะ อันนี้ก็เป็นรถของชาวบ้านนะคะนี่ บรรยากาศดีมากเลยค่ะ ทะเลหมอกสวยงามมากเพื่อนๆอาจจะไม่เคยเห็นก็เลยถ่ายให้เพื่อนได้เห็นนะคะ ทะเลหมอกที่ประเทศลาวเมืองเงินค่ะ ภูเขาล้อมรอบภูเขาที่ลาวนี่สูงมากนะ แล้วข้างล่างก็เป็นหน้าผาลงไปนะคะ นี่ค่ะ ทะเลหมอก ถ้าเป็นประเทศไทยก็จะมีร้านกาแฟให้นั่งกินนะคะ แต่ที่นี่ไม่มีค่ะ ก็เป็นป่าเขาทั้งนั้นเลยนะคะ แล้วก็ ทะเลหมอกปกคลุมนะคะ สวยงามมากจริงๆค่ะ ให้เพื่อนๆได้เห็นบรรยากาศ อันสวยงามที่น้อยคนนักที่จะได้เห็น แล้วก็น้อยคนนักที่จะมาถึงตรงนี้นะคะ เพราะว่ามันไกลเหลือเกิน นะคะ ค่ะ เมืองเงินค่ะ สปป.ลาวนะคะ